สำหรับใครที่สนใจภาษาญี่ปุ่นนะ อันนี้จะเป็น ประวัติของตัวอักษรแล้วก็แบบคัดตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะในการเริ่มต้นเนาะเอาจริงเอาจังกับภาษาญี่ปุ่นนะครับ พูดถึงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราจะมีอักษรเนาะเขาเรียกว่าสามรูปแบบนะครับ ญี่ปุ่นใช้ การเขียนอักษรเนี่ย <coughs> สามรูปแบบนะครับ ภาษา ตัวอักษรแรกของญี่ปุ่นเลยนะก็คือ อักษรที่เรียกว่า Kanji นะครับ Kanji เนี่ย เป็นอักษรที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ย้อนหลังไปได้เป็นพันๆปี มากกว่า สองพัน มากกว่า สองพัน ปีนะมากกว่า สองพัน ปีนะประเทศญี่ปุ่นนะนานนานกว่าประเทศเรานะครับ แล้วก็ อักษรตัวแรกก็คือญี่ปุ่นเขารับมาจากจีนนะครับ เพราะฉะนั้นตำรับตำราอะไรต่างๆนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเขียนเป็นอักษรตัว Kanji นะครับ แล้วก็ Kanji ก็คือตัวจีนนะครับ ตัวนี้นะฮะ Kanji อ่านว่า Kanji นะครับ Kanji อย่างที่สองนะครับ ก็คือตัว ひらがな ก็เป็น ตัว รูปแบบระบบการเขียนนะครับที่ ใช้สะกดแล้วก็ออกเสียงคำในภาษาญี่ปุ่นนะครับ เรียกว่า ひらがな นะฮะแล้วก็แบบที่สามนะครับ ใช้สำหรับ ทับศัพท์หรือภาษาต่างประเทศเราจะเขียนว่าคาตาคานะนะครับอ่าวันนี้ คลิปนี้เซนเซก็จะมาฝึกออกเสียงเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะ ฝึกเขียนนะครับ ทุกคนติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับ ติดตามเอาไว้ได้เลย <coughs> อ่าเซนเซพามาดูนะ อย่างตัวอักษร Kanji เนี่ย ก็อย่างเช่นคำว่าญี่ปุ่นนะครับคำว่าญี่ปุ่นเนี่ยอ่านว่านิฮงนะครับ อ่านว่านิฮงนะครับ ก็ มีอักษร Kanji สองตัว นะครับ รวมกันนะครับ รวมกันเป็นแบบนี้นะฮะ หรือคำว่ามิสึนะครับ มิสึแปลว่าน้ำนะครับ มิสึแปลว่าน้ำนะฮะซึกิ พระจันทร์นะครับซึกิพระจันทร์นะครับยามะ ภูเขาหรือจูก็สิบนะครับ ลักษณะอันนี้คือตัวอักษร Kanji ถัดมา <coughs> อันนี้เขาเรียกว่าตารางตัวอักษร ひらがนะ คนญี่ปุ่นจะเรียกว่าโกจูองนะครับ คือตัวอักษรห้าสิบเสียง ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบหก สี่สิบหก ตัวนะครับ แล้วก็สิบแถวนะครับ สิบแถว เท่ากับตรงนี้มีแถวที่ แถวที่หนึ่ง นะฮะ แถวที่สอง อ่าแถวที่สองแถวที่สาม แถวที่สี่แถวที่ ห้าแถวที่หกแถวที่ อ่าเจ็ดแถวที่แปด นะครับแถวที่เก้าแล้วก็แถวที่สิบนะฮะมีสี่สิบหกตัวสิบแถวแล้วก็จะมีแม่เสียงนะครับอันนี้เป็นแม่เสียงนะ คือเป็นเสียงอะ เสียงอีเสียงอูเสียงเอะแล้วก็เสียงโอนะครับ วันนี้เซนเซก็จะมาสอนในเรื่องของการรู้จักตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นแล้วก็การออกเสียงนะ นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเสียง คะนะครับก็ตรงกับเสียงอะนึกออกไหมฮะคะ แม่เสียงนะครับอันนี้เป็นเป็นแม่เสียงอีนะครับอันนี้ก็คือคินะครับ อุอันนี้ก็คือเสียงคุนะครับเค เคนะครับ แม่เสียงเอะนะครับ โค แม่เสียงโออ่าอย่างนี้นะ หรืออันนี้ก็เป็นตัวซะนะครับ แม่เสียงอะชิ แม่เสียงอีซุ แม่เสียงอุเซ แม่เสียงเอโซ แม่เสียงโอนะครับอ่ะทีนี้เนี่ย เดี๋ยว เซนเซก็จะเปิด ให้ฟังเนาะว่าเสียงในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เป็นเสียงแบบนี้นะครับ
あいうえお
เอโอ
かきく
คิคุเคโค
けこさしす
ซาชิซุเซโซนะครับตาชิซึเทโท
せそたちつてとなみ
นะมินุเนโน
むめの
แถวนะนะฮะฮิคุเฮโฮแถวฮะ
はひふへほま
มามิมุเมโมอ่านะครับยะยุโย
みむめもやゆよらり
ละลิลุเลโล
るれろわ
วะ
お
โออึน
ん。
อ่าวะโออึนนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นการออกเสียงเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอักษรเสียงใสนะครับอักษรเสียงใส ในภาษาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเซนเซก็จะสอนออกเสียงนะถัดมา <coughs> อ่าตามนี้เลยทุกคนแคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะครับแคปหน้าจอนี้ไปปริ้นออกมาก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเซนเซจะสอนอ่านออกเสียงแล้วก็จะสอนเขียนนะครับอ่านเซก็จะเปิดอีกรอบนึงนะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะสอนไปทีละตัวอักษรนะครับแต่ว่านี้ให้นักเรียนเห็นภาพรวม ภาพรวมเนาะ ภาพรวมของตัวอักษรญี่ปุ่นอ่ะเซนเซเปิด อีกรอบหนึ่งนะ
あ、い、
อิอุเอโอ
う、え、お、か、き、く、
คาคิคุเคโคอ่า
け、こ、さ、し、す、
ซาชิซุเซโซ
せ、そ、た、ち、つ、て、と、
ตาจิซึเทโท
な、に、ぬ、
นะนินึเนโน
ね、の、
ฮะฮิฟุเฮโฮ
は、ひ、ふ、へ、ほ、ま、み、
มะมิมุเมโม
む、め、も、や、ゆ、
ยะ อิโย
よ、ら、り、
ละลิลุเลโล
る、れ、ろ、わ、
วะ
お、ん。
โออึ้นอ่ะอึ้นอีกตัวหนึ่งตกไปนะครับว่าโออึ้น ให้ทุกคน กางตารางแบบนี้นะเอาไม้บรรทัดแล้วก็มาตีนะครับเอาไม้บรรทัดก็ตีตรงนี้มีอยู่สิบ แถวนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น แม่เสียงนะเสียงภาษาญี่ปุ่นจะเป็นแม่เสียงอะแม่เสียงอีแม่เสียง อุแม่เสียงเอะแล้วก็แม่เสียงโอนะครับแคปหน้านี้ไปได้เลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอักษรเสียงใสนะครับกับอีกแบบหนึ่งเขาจะเรียกว่าอักษรเสียงขุ่นอักษรเสียงขุ่นเนี่ยก็จะมีการใส่คล้ายๆสัญลักษณ์อย่างนี้เขาจะเรียกว่าเทนเทนนะเทงเทงใส่แถวงะซะ ปะ ฮะแล้วก็ปะทีนี้ ตัวเทนเทนเนี่ย ที่จะใส่อยู่ข้างบนตัวอักษรเนี่ยมันจะมีตัวเทนเทนอันนี้กับตัววงกลมมารุ อย่างนี้นะครับอ่ะใส่แล้วเสียงมันจะเปลี่ยนไป อย่างเช่น แถวเนี้ยอ่ะแป๊บหนึ่งนะแถวเนี้ยคือแถวคะใช่ไหมครับคิ พอใส่เป็นเสียงเทนเทนปุ๊บอ่ะอันนี้ก็จะออกเป็นเสียงงะ งิงูเงโงอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าอักษรเสียงขุ่นคือเสียงมันออกอารมณ์เหมือนมันออกจากทางจมูกนะครับ แล้วก็ อย่างซาชิซุเซโซ ก็จะมีการใส่เทนเทนในแถว ลงไปก็อันนี้ก็จะเป็นซะซะ อันนี้ก็จากชิจากชิพอใส่เทนเทนตัวอักษรนี้นะครับใส่เทนเทนก็จะเป็นจิ ซุ เซโซ อ่านะเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างแถวนี้แถวตะนะครับแถวตะทุกคนดูแถวตะ ตะจิสึเตโตแต่พอใส่เทนเทนเข้าไปก็จะเปลี่ยนเป็น ดะ จิสึเดโดซึ่งเทนเทนเนี่ยก็จะมีใส่เฉพาะ แถวคะซะดะแค่นี้เองนะครับเป็นเสียงที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเสียงที่เพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็อย่างแถวฮะนะครับแถวฮะ อ่านี่ฮะแถวฮะฮะฮิฟุเฮโฮนะครับฮะฮิฟุเฮโฮพอใส่ พอใส่เทนเทนปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงบอใบไม้นะครับก็เป็นบะ บิ บุเบโบนะครับอ่านักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าเดี๋ยวจะสอนทีละตัวเดี๋ยวจะสอนทีละตัวอันนี้ให้ดูภาพรวมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเซนเซจะสอนให้เป็น เป็นระบบเป็นลำดับขั้นนะแต่อันนี้ให้ทุกคนดูภาพรวมว่าอักษรเสียงขุ่นจะมีเท่านี้ แล้วอย่างคำว่าแถวฮะเหมือนเดิมเนี่ยพอใส่เป็นตัววงกลมเข้าไปอ่าวงกลมตรงนี้นะเห็นไหมครับมันก็จะเป็น เสียงปอปา ปะ ปิ ปุเปโป ปะปิปุเปโปอ่ะอย่างเงี้ยนะปะปิปุเปโปเนาะอันเนี้ยเขาเรียกว่า ตัวอักษรเสียงขุ่นนะครับเสียงขุ่นเสียงในภาษาญี่ปุ่นมีเสียงใสเสียงขุ่น ถัดมาก็เป็นเสียงควบกล้ำ อ่านะ อันนี้คือเสียงควบกล้ำแถวนี้คือเสียงควบกล้ำเสียงควบกล้ำเนี่ยเกิดจากการเอาอักษรมาควบกัน นะครับคล้ายๆกับภาษาไทยภาษาไทยมีอักษรเสียงควบเนี่ยอย่างคำว่าควบเนี่ย เกิดจาก เอาวอแหวนกับคอควายมาบวกกับ บอใบไม้เราก็อ่านว่าควบอย่างนี้ใช่ไหมครับญี่ปุ่นก็เหมือนกันแต่เขาจะเอาอักษรแถวยะ ยุ โย มาใส่นะครับยะยุโยมาใส่กลายเป็นอักษรเสียงควบ นะครับนะยะยุโยคือแถวนี้นะ นี่แถวนี้นะฮะยะ ยะนะครับยุนะครับโย คือแถวนี้นะครับ มาใส่ในอักษรเสียง ควบอย่างเช่น ตัวนี้อ่านว่าคินะครับพอใส่ยะเล็กก็จะอ่านว่าเคีย เคีย ใส่ยุเล็กก็อ่านว่าคิว คิว โยเล็กอ่านว่าโค โคไม่ใช่เคียวนะครับโค โค อย่างมีเทนเทนอ่าอันนี้ไม่มีเทนเทนอันนี้เทนเทนก็จะเป็นเกีย กิว เก เกีย กิวเก ตัวชินะครับใส่ยะเล็กก็จะเป็นชะ ยุเล็กชู โยเล็กโช ชะชู โชนะครับอ่านว่าชะชูโชอ่านว่าชาชูโช ทีนี้ถ้าใส่เทนเทนก็จะเป็นจะ จู โจ จะ จูโจ ตัวจิ ใส่ยะเล็กก็เป็นจะ จู โช จะ จูโจ ตัวนี้นะครับใส่ยะเล็กก็จะเป็นเนีย นิ โน เนีย นิ โน ตัวฮิใส่ยะเล็กก็เป็นเฮีย ฮือฮอ เฮีย ฮือฮอ พอฮิใส่เทนเทนเข้าไปก็เปลี่ยนเสียงเป็นบอใบไม้เป็นเบีย บิ เบีย เบีย บิ เบีย ใส่เป็นวงกลมลงไปมารุนะครับเพีย พิ พัว เปีย พิพัว ตัวมิใส่ยะเล็กลงไปก็เป็นเมีย เมีย มีเมีย เมีย มีเมีย ลิใส่ยะเล็กลงไปเป็นเลียยูเลีย เลียยูเลียเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นอักษรเสียงควบนะครับอ่านะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เซนเซจะสอนเขียนแล้วก็ออกเสียงอีกทีหนึ่งนะทุกคน ถัดมาเรื่องของการเขียนนะครับการเขียนเนี่ยภาษาญี่ปุ่นวิธีการเขียนคล้ายกับ อักษรจีนนะฮะแต่เขียนง่ายกว่าเยอะเขียนจากบนลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวาตลอดบนลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวาแล้วก็จะมีการตวัดนะครับอย่างเช่นจะมีเส้น การเขียนจะมีอยู่สามสไตล์คือเส้นหยุดนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าโตเมะ นะครับ หยุดนะครับ ตวัดลงนะครับเส้นปล่อยชายฮาไลนะครับตวัด อ่ะอย่างเงี้ยครับตวัด แล้วก็ เส้นหักมุมนะครับ เส้นหักมุมตวัดฮาเนะ อย่างนี้ฮาเนะอ่าอย่างนี้ตัวเคนะครับก็ฟึบ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยเคนะครับนี่คือวิธีการเขียนแล้วก็จะมีเส้นของการเขียนนะฮะเช่นอันนี้คือเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือตัวอย่างของ การเขียนเนาะ <coughs> อ่ายกตัวอย่างอักษรที่เป็นเส้นตวัดเนาะอย่างเช่นอันนี้อ่านว่าฮะใช่ไหมครับก็เป็นอย่างนี้ฮะ เส้นตวัดสะ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เนาะสมัยก่อนมันเป็นภูกันใช่ไหมครับมันเป็นภูกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการลากเส้นเขาเรียกว่าแบบลากเส้นแบบตวัดลากเส้นแบบเส้นหยุดเนี่ยอย่างมะเนี่ยครับ เนี่ยหยุด เนี่ยหยุด เนี่ยหยุดมันจะทำให้ถ้าเรารู้วิธีการเขียนนะครับมันจะทำให้เราเขียนได้สวยนะฮะอย่างเส้นเช่นเส้นปล่อยชาย นะครับเส้นปล่อยชายนะครับ อ่าตัวอะเลยเนาะตัวแรกเส้นปล่อยชายนะ อันนี้ให้นักเรียนรู้จักการแบบลากเส้นนะเส้นปล่อยชาย นะครับตัวอะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับก็ คลิปถัดไปเนี่ยก็เดี๋ยว เราก็ อ่ามาติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์ แล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เจอกันที่คลิปถัดไปก็คือเรามาฝึกเขียนอักษรภาษาญี่ปุ่นจริงๆจังๆแล้วนะ